สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็ สดสดร้อนๆเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ไปซื้อนกแก้วริงเน็ตนะครับ จากตลาดนัดจตุจักรนะครับ ช่วงนี้นะครับถ้าใครสนใจนกแก้วริงเน็ตนะครับ หรือลูกป้อนนะครับ เยอะมากนะครับทุกคนนะเยอะมากเลยช่วงนี้แล้วราคาก็ซื้อได้นะครับ อันนี้ผมบอกราคาไปเลยนะครับว่าที่ผมซื้อมาจากจตุจักรผมราคาเท่าไหร่ผมซื้อมาตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตอนนี้นะครับนะก็วันนี้ได้ลูกป้อนมาใหม่ ก็วันนี้จะ มารีวิวให้เพื่อนๆนะครับและ เอฟ ซี ที่คอยติดตามและคอยอ่าที่ชอบนกริงเน็ตนะครับพันนี้นะครับเนาะหลายๆท่านนะครับที่ติดตามช่องผมอยู่นะครับก็ ติดตาม คลิปนกริงเน็ตนะครับเลยวันนี้ผมมีโอกาสนะครับก็เลยไปซื้อลูกป้อนริงเน็ตนะครับริงเน็ตเอามารีวิวนะครับก็ ตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่นะ ซื้อ อ่า ก็ตอนนี้นะครับผมซื้อมา ผมขอบอกพ่อค้าว่าเป็นตัวผู้นะ เราดูยังไงนะครับตัวผู้เนาะตัวผู้อ่าตัวผู้นี่จะมีอ่าจะงอยปากนะครับคล้ายอ่าสีดำๆอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยอ่าจะงอยปากสีดำๆอยู่นะครับเนาะอันนี้น้องเป็นตัวผู้นะครับอายุนะครับผมคาดว่าน่าจะ ไม่ถึงเดือนนะครับนะนับจากออกจากไข่นะครับไม่ถึงเดือนนะครับเนาะอ่าวันนี้ก็มารีวิวอ่าลูกป้อนริงเน็ตให้ให้ฟังกันนะครับก็ อ่า เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมซื้อมาแล้ว ส่วนตัวผมผมอ่าก็เลยแบบว่าอยากจะใส่ข้อเท้าให้น้องเลยนะครับนี่ข้อเท้านี่จตุจักรนะครับ อ่านี่นี่ผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับข้อเท้าจตุจักรหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทผมให้ทางร้านนกนะครับเขาใส่ให้มาเลยนะครับเนาะเพื่อให้น้องเขาจะได้ชินกับ ข้อเท้านะครับตั้งแต่เด็กๆนะครับแล้วเรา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 จะใส่สายจูงกันนะครับเนาะ ก็ นี่นะครับ วันนี้ เอาลูกนกริงเน็ตมารีวิวให้กับเพื่อนๆและ เอฟ ซี รับชมกันนะครับก็ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับนะผมซื้อมาวันนี้นะแต่ว่าอย่าให้เลยช่วงนี้นะช่วงนี้เป็น ช่วงของเขานะครับถ้าว่าเลยช่วงนี้แล้วนะครับราคาอาจจะแพงขึ้นหรือนกอาจจะไม่มีแล้วนะครับแต่ช่วงนี้นกมันเยอะออกมาเยอะนะครับก็เลยแบบว่า ราคาเลยถูกนะครับนะแต่ว่าถ้าหลังจากช่วงของมันแล้วราคาอาจจะแพงขึ้นนะครับก็ ใครที่อยู่กรุงเทพหรืออยากได้นะครับ หรืออยากเลี้ยงนกแก้วริงเน็ตนะครับ อสอนพูดได้นะครับ พันนี้นะครับก็รีบไปซื้อกันนะครับ ตลาดนัดจตุจักรนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตอนนี้นะครับ มีอยู่หนึ่งร้านนะครับ ก็ไปเดินดูนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาท แต่บางร้านก็พันสามก็มีนะครับ เดินดูดีๆนะครับพันสาม พันสอง หนึ่งพันก็มีนะครับ หลายหลายร้านนะครับเนาะก็วันนี้ผมเอา น้องมารีวิวให้ดูนะครับ ให้ชมกันนะครับ ก็ เดี๋ยว วิธีการป้อนวิธีการเลี้ยงหรืออะไร วิธีที่ทำให้น้องเชื่อง ผมจะมารีวิวให้กับเพื่อนๆรับชมกันอีกนะครับ วันนี้ สวัสดีครับ